Over 101 สอนเครื่องมือแต่งภาพบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT 25 ชั่วโมงผมไพนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการแต่งภาพนะครับบนโปรแกรม Over นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวาบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist สอนวิดีโอมากมาย หลายซีรีส์เลยนะครับ โอเค ก็ทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็ กดเปิดเข้าไปได้เลยนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับนะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเชื่อมต่อ อีเมลอะไรดีนะหรือไม่ตรงก็นะ ไม่ต้อง ก็ได้นะครับ มาดูซิว่าจะเชื่อมต่อกับอะไรดีนะครับ continue ได้ไหมนะ อ่ะลองดูนะครับ โอ้โห ต้องสมัครอ่ะ เนี่ยต้องบังคับนะ ให้นะครับทำการ เชื่อมต่อกับ Facebook YouTube Google ก็ว่ากันไปนะจ๊ะ นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับก็จะต้องเชื่อมโยงนั่นเองนะ กดอนุญาตไปเลยนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะ โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะฮะ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเปิดอะไรบ้างนะครับ feedback โอ้ไม่ต้องครับปิดไป นะครับ คำเตือนนะครับไม่ต้องยุ่งครับทิปนะครับพวก tutorial นะครับเปิดไว้นะจ๊ะแล้วก็เปิด continue ไปเลยนะครับ จากนั้น โอ้โห ต้องเตือนด้วยแต่เราไม่เตือนอ่ะเราไม่เตือนอ่ะได้ไหมไม่เตือนไม่เตือน นะ สายกวนก็เป็นอย่างนี้ฮะโอเค หน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ ด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นรูปกงจักรนะครับที่ขวามือบนสุดเลยนะกดมาจะมีอะไรบ้างนะ ก็มีเกี่ยวกับการจัดการนะครับนะพวก option ต่างๆนั่นเองการเชื่อมต่อแล้วก็พวกคู่มือต่างๆนะจ๊ะ มา เล่นกันดีกว่านะครับ เนี่ยก็จะมีแยกนะครับมี IG ด้วยนะครับ Facebook Post นะครับด้านล่างก็จะมีพวกแต่ง template ต่างๆนะครับถ้ามีติดโปรก็แปลว่า เสียตังค์ นั่นเองนะ ฟรีอ่ะเราจะหาว่าฟรีนะฟรีนะ หาก่อนนะครับ หาก่อนอันนี้การนะครับเป็นรูปนี้ครับฟรีนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับระบบจะทำการดาวน์โหลดนั่นเองนะ รอแป๊บหนึ่งนะ เมื่อดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะครับ ด้านล่างก็จะมีนะครับ เมนู option อยู่ 4 เมนูนะฮะ ด้านบนนะครับก็จะมีพวก U-turn นะครับ พวก Layout พวก Layer นะครับ พวกนี้ฮะ นะ ประมาณนี้นะครับเนี่ยพวก Layer ต่างๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ ใช้งานไม่ยากง่ายๆ สบายๆนะ โอเค ขั้นแรกเราอยากจะเปลี่ยนรูปเราทำไง เรากดไปที่รูปนะครับ เนี่ยเราสามารถนะครับมีจุด 3 จุดด้วยนะครับ กด delete ไปเลย นะฮะ กด delete ไปเลยนะครับ มา ด้านซ้ายด้านล่างสุดนะครับ มีคำว่า image นะครับ กดเข้าไปนะ แล้วเราก็กดอนุญาตไปนะครับ นะ แล้วเราก็เลือกรูปภาพ ไหนดีนะ ที่ยัง ไม่ได้ใช้ อันนี้ละกัน มาเอลี่ทำงานหน่อย <laughs> นะฮะ มาไซส์หน่อยฮะ นะครับ เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ เอานิ้ว 2 นิ้วนะครับ กดที่รูปเราสามารถ ปรับนะครับเลื่อนได้นะครับเลื่อนไปมาได้นั่นเอง โอเค ด้านล่างนะครับก็จะมีฟิลเตอร์นะครับนะฟิลเตอร์นะจ๊ะ ก็เลือกไปได้นะครับ เนี่ยสามารถ adjust ตรงด้านล่างสุดของจอได้ด้วยนะเนี่ย เนี่ย adjust ได้ด้วยนะครับ โอ้โห เยอะ เยอะจริงๆนะครับ โปรแกรมนี้นะจ๊ะ โอเคนะครับ ไปลองเล่นกันดูนะฮะ นี่ครับ แคปได้ ปรับได้นะครับ custom ได้ นะ ประมาณนี้ครับ ไม่ยุ่งครับ กด U-turn ด้านบนก็ได้นะฮะ มา กดแล้วนะครับ เมื่อกดถูกต้องที่ขวามือด้านบนก็คือการยืนยันของรูปภาพนั่นเอง เราก็สามารถแก้ไขได้อีกทีนึงนะครับ โดยการกดที่รูปภาพก็จะมีเมนูนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายก็คือ edit นั่นเองนะครับ เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขนะครับ โอ้โห เยอะ เยอะจริงๆนะครับ ไปเล่นกันดูนะจ๊ะ มา ต่อมานะครับ ข้อความด้านบนเราสามารถกดเลือกได้แล้วกด edit ได้นะครับ ตรงเนี้ย นะครับ เราสามารถนะครับเปลี่ยนนะครับ พวกการปรับแต่งนะครับ ได้หมดเลยนะจ๊ะเนี่ยปรับสีปรับตัวอักษรนะฮะ ไม่ยากนะครับ นี่ครับ เราสามารถโอ้โหเยอะนะครับ ถัดไปแรกๆเลยครับคือการเปลี่ยนฟอนต์นั่นเองนะ ไม่ยากจ้าเปลี่ยนสไตล์นะครับ มองไม่เห็นนะเปลี่ยนสีก่อน เปลี่ยนสีก่อนนะครับ เลือกจานสีได้ด้วยนะ นะครับ มา เอาสีเนี้ย เอาสีเนี้ย edit นะครับ เลือกดูนะครับผม มา มันไม่ยอมเปลี่ยนเราก็ต้องกดให้เปลี่ยนอ่ะ <laughs> เราไม่ยอมครับนะ นะจ๊ะ จานสีนะครับเนี่ย นะ โอเค นี่ครับพวกปรับขนาดตัวอักษรก็ได้นะครับ รู้สึกน่าจะปรับตรงนี้ไว้นะ เนี่ยสกรีนไว้นะครับปรับไปที่ normal นะครับนะแล้วก็ปรับตัว นะครับจานสีใหม่นะครับตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้นั่นเองนะฮะ นี่นะครับ โปรแกรมไม่ยากครับทุกโปรแกรมคือเราต้อง เรียนรู้และลองใช้บ่อยๆนั่นเองโอเค นะครับสามารถ กด2ทีตรงนี้ก็ได้นะครับแก้คำนั่นเองนะครับ นะจ๊ะ นะครับลบป้ายนะครับมา พิมพ์ว่าอะไรดีอ่ะ พิมพ์ว่าอะไรดี นะ love love นะ ใส่หัวใจด้วยอ่ะนะ ถ้าจะแก้ไขแล้วนะครับกดที่ขวามือด้านบนครับตกลงเข้าไปนะครับ ข้อความก็จะเปลี่ยนนั่นเองนะสามารถนะครับ แก้ได้ นะ ประมาณนี้ ไปเล่นกันดูนะฮะ มาตรงนี้เราก็สามารถกดนะครับ กด2ทีนะครับเนี่ยเราสามารถแก้ไขข้อความได้นะจ๊ะ เนี่ยประมาณนี้เลย เนี่ย ถ้าเราจะลบนะครับกรณีที่เราไม่อยากใช้นะครับ ให้เราสังเกตด้านบนสุดของจอนะครับจะมีคำว่าตรงนี้เป็น layer นั่นเองตรงนี้ เราสามารถกดถังขยะนะครับทิ้งไปได้เลยนะ ครับ เนี่ยข้อความก็จะหายไปนะครับ ไม่ยากใช่ไหมล่ะนะจ๊ะมา ต่อมาคืออะไรครับ มาดูกันนะฮะ เทคไปแล้วนะครับกราฟิกมีอะไรบ้างกราฟิกนะฮะ โอ้โหนะครับเยอะจริงๆไม่อิงนิยายนะครับ แต่จะใช้ได้ไม่ได้นี่ก็ต้องดูว่ามันเป็นฟรีหรือเปล่า นะ นี่ครับเอฟเฟกต์ต่างๆพวกเทคนะฮะ โอ้โหติดโปรครับนะอันนี้ฟรีอ่ะลองเล่นดูนะครับฟรีนะ ฟรีนะครับ เป็นพวกกราฟิกต่างๆเราสามารถปรับแต่งนะครับนะ ไม่ยากนะจ้านะครับแคปได้นะครับปรับขนาด นะครับ ปรับขนาดแบบ custom ดีกว่า นะ custom นะ นะครับเราสามารถปรับเลื่อนได้นะ นี่ครับ โอเคไป แล้วทำยังไงดีอะครับเพราะว่า รูปมันอยู่ข้างบนเนี่ย ไม่ยากกดที่ layer เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นะครับเลื่อนลงมาให้สุด นะ นะครับวิธีการใช้งานนะครับ อยากได้ ส่วนไหนให้อยู่ด้านบนนะครับก็ไว้ข้างบนสุดนั่นเองนะกดปิดไปนะสังเกตนะ เห็นป่ะ นะครับ กราฟิกที่เรา ได้มานะครับ ไปอยู่ด้านหลังแล้ว นะครับ หมุนนะถ้าเราจะหมุนนะ adjust ได้ไหม adjust ได้ไหม นะจะ cap นะครับไซส์นะฮะ หมุนได้ไหม อันนี้ปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นนะฮะขยาย แล้วหมุนล่ะ หมุนก็ต้องน่าจะตรงนี้แหละครับ นี่ไง rotate นะ เนี่ยโถ นี่องศานะครับเนี่ยปรับ นะ ไม่ยากครับผม มือไม่นิ่งเลย ใช้ปากกา <laughs> นะ โอเคคร่าวๆนะครับมากดถูกต้องด้านบนนะครับเพื่อทำการยืนยันแล้วก็เอามา แซมไว้หน่อยฮะ รู้สึกว่าเลิฟนี่จะ หัวใจนี่จะ มันไปด้านล่างลบไปแล้วก่อนแล้วกันนะโอเค นะครับ กดถูกต้องไป นะ มาต่อมานะครับชาร์ปมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีพวก ตัวนะครับพวกสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรต่างๆนะครับก็มีไม่ค่อยเยอะนะ ก็จะมีโฆษณาอ้าวเสียตังค์ด้วยอ่ะ ไม่ใช้แล้วกัน <laughs> ไม่ใช้แล้วกันอ่ะคร่าวๆนะฮะ มา ส่วนวิธีการเซฟนะครับให้กดที่ขวามือด้านบนสุดเลยนะครับ เนี่ยกดเข้าไปนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับจะมีหน้าต่างแบบนี้ให้เรากดปุ่มสีเหลืองนะครับคำว่าเซฟไปเลยนะ รอแป๊บหนึ่งนะระบบก็จะทำการเซฟนะจ้าเซฟไหมไปดูที่แกลเลอรี่นะครับ เอาให้ชัวร์ นะจ๊ะ เอากดผิด ลั่นลั่นลั่น มา ก็ได้รูปภาพแล้วนะครับโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ